ครับ
เฮตึมเฮตึมครับ
นี่นะครับกวนอูครับ FC ทั่วโลกครับ มาแล้วจ้า เอาละครับเครื่องติดแล้วต้องลังเลือดก่อนครับแม่แปลกครับ โอ้โหกองเชียร์ของอีริก เมื่อกี้ยังดีใจอยู่ดีๆครับมาแล้ว ด้านล่างสั่งรัวๆแล้วครับนี่ครับ สมรสคำสิง กำไลเพชรนะครับ ยะเกียรติเพชรอ้าวลุย แทงมิดเท นี่ครับชาวต่างชาติชอบใจครับ มันครับมวยอย่างนี้
โอ้โหศอกมาเลยครับอีริกเจมงัดศอกคืนครับกวนอู โดนเข้าไปแม่หัวปูดเลยครับอีริกเจมโรชาหมัดขวามาอีก เริ่มถอยแล้วครับเริ่มถอยปุเลงปุเลงแล้วครับ
เอาอยู่ไม่อยู่เอาอยู่ไม่อยู่ครับยกที่2 35 วิ ตามเป็นเงาปีศาจแล้วครับตอนนี้ อยากจะขย่ำแล้ว ตั้งไว้ตั้งไว้ไม่รีบบิดบิดได้จังหวะแล้วเสียบ
โอ้โหเริ่มพาไปไหนไปกันแล้วครับอีริกเจมโรชา ยังลุยครับ โอ้โหคนละหมัดคนละทีเข่าตาม โอ้โหมาแต่ละทีมาเป็นชุดเลยครับ
ชุดใหญ่ครับ
แอบปักศอกไม่โดนครับผ่านยกสอง
โอ้โห มาครบเครื่องเลยครับ
นี่ครับโฉมหน้าของกวนอูครับขวัญใจตลอดกาลของช่อง8ครับ ดูภาพช้าครับ
อีลิกก็สู้ดีเหลือเกินนะครับดูครับ แม่พอตัวเองแตกก็เอาเลยครับนี่ครับมาเป็นชุดเลยครับ รัวเป็นปืนกลแล้วนะครับนี่ครับต่างคนต่างหักศอกครับ แทงสวนกำปั้นครับ นี่ครับแม่กองเชียร์ ทีมเชียร์ของอีริกครับ โอ้โหทิ้งขวาเต็มๆครับดอกนี้
โอ้โหนึกว่าจะไปเลยนะครับยังยืนอยู่ได้นะครับอีริกเจมโรชาครับดูกันต่อยก3เลยครับ ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับคู่นี้ ใส่กันแหลกซัดกันมันจริงๆ
ก็ต้องชมอีริกด้วยนะครับยืนต่อกรสดกับกวนอูได้ขนาดนี้ต้องยอมหัวใจแล้วครับ พยายามจะต้านไว้ตั้งศอกไว้
ถีบยันไว้ครับหมัดขวามาแม่กวนอูไม่สนใจครับล็อกคอมาตี ต่อยหมัดขวาลากมาตี โอนไปเอ็นมาครับอ่อนนอกแข็งในครับอีริกเจมโรชา
ใช้ได้เลยครับหัวใจร่างกายครับ ครับจัดเต็มแล้วครับกวนอู ไม่ดูไม่ได้ครับเห็นกวนอูต่อยนี่ต้องหันมาดูครับ จะแพ้ชนะไม่รู้ครับดูครับ จังหวะบทจังหวะบี้ลาก้เอาละครับ
โอ ย
โอ้โหเป่าปากเลยครับ เสียวแทนครับกองเชียร์
แถบแต่ขวาคอมาตีครับต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเดินไปติดๆครับกวนอู แม่แต่ว่าอีริกเจมส์โรชาก็ออกอาวุธตลอดนะครับ
แม่นวดท้องครับต้องนวดท้องนวดชายโครงครับ นวดลำตัวแล้ว ต่อยกระโดงคางต่อยหน้านี่ทนได้ครับ
โอ้ ต่อยทีไรครับสนุกถึงใจแฟนๆที่เชียร์ตลอดครับ มีศอกดักครับอีริกเจมส์โรชายังไม่สิ้นฤทธิ์เลยครับ กวนอูยังประมาทไม่ได้ ตากไปยก แม่ถ้าตัวเท่ากันนี้น่าจะยืนไม่ได้นะครับอ้าวโอ้โหโดนมาแล้วครับหมัดซ้ายครับ
แม่นั่นครับสมรสคำสิงครับ
กรรมการยังไม่นับครับ
ไม่เป็นไรครับ ลุยต่อลุยต่อไม่มีงอแงไม่มีงอแง ยี่ห้อของกวนอู
โอ้โหเร่งเยอะเลยครับกวนอูครับ จับมา ว่ายังไงตีไม่ได้ครับกรรมการอัศดาวุฒิแยกออกมา
โอ้ยกระโดดเข่าลอยครับ
โอ้โห
โอ้อีริกก็ทนดีเหลือเกินครับโดนเอียงไปเอียงมายังไม่สุดยังไม่หล่นนะครับ
แหมนี่นะครับจิตใจนักสู้ของนักชกต่างชาตินะครับ ไม่มียอมทิ้งตัวง่ายๆ ไม่ใช่โดนทีสองทีครับเปรี้ยงสองเปรี้ยงทิ้งตัว ล็อกคอมาโอ้โหตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
แล้วต่อยกันแบบใสสะอาดนะครับไม่มีตุกติกครับไม่มีนอกเกมนะครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ดูครับภาพสุดท้ายน่ารักมากครับต้องชมครับต้องชมทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะอีริกครับแม่ยืนต่อกรได้ขนาดนี้ เจอกับกวนอูนี่ส่วนใหญ่แม่จะไม่ครบ3ยกนะครับแต่ว่ารายนี้ครับ ยืนระยะได้ครับแล้วเรียกบาดแผลจากกวนอูได้หลังจากนั้นก็โอ้โหดูครับ มาเลยครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวดครับกวนอูอโยธยาไฟยิมจากร้อยเอ็ด
ชัยชนะจะเป็นของใคร เรามาดูกัน Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, and the winner is the Red
และเป็นจอมบ้าดีเดือดครับกวนอูอยุธยาไฟยิมเอาชนะคะแนนอิริกเจมโรชาไปได้อย่างสนุกจริงๆครับ